สวัสดีค่ะ กบค่ะ จากช่องมาดามกบชาแนลนะคะ วันนี้กบจะพามาเที่ยวที่เทอร์มินอลตอนนี้อยู่ที่ชั้นสี่ค่ะ เป็นศูนย์อาหารนะคะ วันนี้จะเป็นวันเกิดพี่กวาง พี่กวางเขาจะมาเลี้ยงวันเกิดทดแทนบุญคุณที่ว่าแม่อุ้มท้องเขามานะคะ คือกบอะอุ้มท้องลูกมาเก้าเดือน วันนี้ก็จะมาทดแทนบุญคุณนะคะ ก็จะพามาเลี้ยงอาหารญี่ปุ่นตอนนี้นัดกันไปเลยนะคะว่าเราไปกินร้านไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วัดจิตแล้วก็มาดามกบชาแนลจะไปกินเลี้ยงวันเกิดพี่กวาง
ใช่ใช่วันนี้เราจะไปถล่มพี่กวางเพราะเป็นวันเกิดพี่กวาง
ใช่ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกาแต่จริงๆนางเกิดวันที่ สิบสี่ แต่นางจะเลี้ยงก่อนอะไรประมาณนี
แต่จริงๆแม่ว่านางอะนะหมอควักออกมาตอนเที่ยงคืนนางต้องวันที่สิบสามมาเชื่อแม่เพราะแม่เป็นคนอยู่ในห้องคลอดเองค่ะต้องเชื่อคุณแม่นะคะ
้ ต้องเชื่อคุณแม่ แล้วสรุป อ๋อ ก็ต้องเป็นคืน สิบสามเที่ยงคืน
เออต้องเที่ยงคืนนางออกเที่ยงคืนนางก็เลยเป็นลิงกลางคืนนะคะ
อ๋อก็ ก็เลยเป็นเที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันบน บี ที เอส นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาพี่กวางกันที่
คนเยอะ
Terminal ยี่สิบเอ็ด
พี่กวางมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปถล่มพี่กวางกันนะคะ
ใช่ เดี๋ยวนางจะพาไปกินร้านไหนกัน ไปติดตามดูกันเลย เย้
เอาเลยหนึ่งครับ สวัสดีค่ะกบนะคะ จากช่องมาดามกบชาแนลนะคะ นี่คือบรรดาลูกๆของกบนะคะ ที่กบคลอดออกมานะคะ อุ้มท้องมานะคะ วันนี้ นะคะ นี่มีใครมาบ้างคะ แนะนำที่
มดค่ะ มดค่ะ
อ่าคนนี้นะคะ
กวางค่ะ
อ่า
กวางค่ะ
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 กบค่ะกบค่ะกบค่ะ เออวันนี้พี่กวางเป็นวันเกิดพี่กวางนะคะ ซึ่งกบได้เป็นคนอุ้มท้องขึ้นมานะคะเก้าเดือน แล้ววันนี้ก็เขาจะมาเป็นวันทดแทนบุญคุณนะคะ <laughs> เอาพี่กวางเรามากินร้านไหนคะลูกบอกเขาหน่อยสิ
วันนี้มากินร้านDAK GALBI ค่ะ สาขาเทอร์มินอล
อืมนี่ เอาตั้งนี่คือชื่อร้านเขานะคะ เป็นอาหารอะไรลูกบอกเขาหน่อยสิคะ
โลโก้อุ้ย อาหารเกาหลี
ฮะ
อาหารเกาหลี
พูดดังๆหน่อยมันไม่ค่อยได้ยิน
อาหารเกาหลี
เออ
จะทะเลาะกับคนดูปะเนี่ย
เนี่ยแหละก็ต้องพูดเสียงดังเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินคือเป็นอาหารเกาหลีนะคะ เนี่ยอาหารกำลังเรารออาหารอยู่ยังไม่มาเลย เราก็ต้องรอให้อาหารมาก่อนนะคะ ก็รอรอเหมือนกับแบบ เนี่ย ชื่อร้านน่ารักมากเลยเนี่ย
เดียว บอกนี้
เกาหลีดู
ก็มี
ดูดูความร้อนของมัน มดเอาช้อนมาคนหน่อยดิตักตักขึ้นให้เขาดูหน่อย
เป็นแบบ
เขาจะเป็นอาหารในวังแบบพวกฮ่องเต้กินกันนะคะ
ฟองเต้าหู้ใดๆ แล้วก็จะมีแบบผักผักกาดอะไรแบบนี้นะคะ
วันนี้พี่กวางเขาพามากินอาหารเกาหลีค่ะ ต่อไปอะไรนะลูก ไหนอะ อันนี้ก็เป็นฮะ
น้ำซุป
น้ำซุปค่ะน้ำซุป น้ำซุปเกาหลีพวกเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่เกาหลีเขาก็จะรู้จักอาหารประเภทนี้นะคะเพราะว่า YouTube เราก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยเดียวเขาก็ได้ขายไปทั่วโลกนะคะ
แล้วก็มีแบบกิมจิ
นี่ก็กิมจิมาเป็นหม้อเลยเป็นโถเลยนะ นี่ข้าบ้านเราก็เรียกเป็นหม้อนี่เป็นมาเป็นโถเลยเนี่ย
อืม
กิมจินะคะเนี่ยพี่กวางเขาก็อยากกินกิมจิเขาก็เลยมา
แล้วก็มีผักกาด
เออสวยมากเลยดู กาดผักเขาสวยมากเลยขาวอะเนี่ยหมูน่ากินมากเลยอะผัก รอตอนนี้เราก็รอนะเดี๋ยวลองลองชิมผักดู อืมใช้ได้ได้ผัก อืมผักกรอบมากเลยอะ ก็รออาหารอยู่นะเราก็กินผักไปก่อน
ไม่จริงๆแล้วมีแค่นี้พี่วางพามากินแค่นี้พามากินแค่ผักในวันเกิด
อืม ใช่พี่กวางอาจจะให้เรากินแต่ผักก็ได้นะคะวันนี้ ร้านนี้นะคะก็อยู่ที่ตรงเทอร์มินอล ทเวนตี้วันอโศกนะคะ
ชั้นสี่
อยู่ชั้นสี่เดี๋ยวเราจะปักหมุดให้ข้างล่างนะคะ ว่าร้านอยู่ตรงไหน
กิมจิ กินมาก
มีหลายสาขาไหมลูก
ไม่รู้
อ้าวทำไมไม่
มีหลายสาขา หลายสาขา
บอก
ก็มีที่พระรามเก้าก็มี แล้วก็เซ็น
เอาพูดดังๆหน่อย
เซ็นเซ็นทรัลพระรามเก้าเซ็นทรัลลาดพร้าวมี
อ๋อ มีสองที่เหรอแล้ววันนี้เห็น
แล้วมีที่อื่นอีกอะจำไม่ได้
ก็ไปก็เดี๋ยวลองไปดูใน Google เลยนะคะว่ามีสาขาไหนบ้าง
พักคันยองนะคะ
มันคืออะไรนะ
อืม เป็นไก่ทอด น้ำซุปอร่อย
มันคืออะไรนะเมื่อกี้เรียกอะไรนะ
พักคันยองค่ะ
พักคันยองนะคะคือไก่ทอดนะคะ เมื่อกี้เด็กที่ร้านบอก
ข้าวนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตะเกียบ
ตะเกียบไม่มีอันเดียวอ่ะแล้วของแม่ไม่มีอันเดียวเนี่ยตะเกียบมีอันเดียวจะกินได้ไหมเนี่ย
สองอัน มันอยู่ในนี้ไม่ใช่หรอ
หล่นหรือ
อ๋อยัง
เออ
เปล่า
ไม่แกะ
นี่ไงแม่ตะเกียบ
อ๋อ <laughs> นึกว่ามีอันเดียวต้องกิน นี่คือไก่ ไก่พัก
น้ำซุปอร่อยมาก
มันเป็นไก่ทอดเหรอเนี่ย มันเป็นคล้ายๆไก่ทอดนะเดี๋ยวลองชิมดู
ก็ไก่ทอดไหม <laughs> ไก่ทอด
ไก่ทอดแล้วก็มีชีสมีชีสมีชีสอยู่ข้างบนอืมอร่อยพี่กวางชิมดู
ข้างบนแบบเออไก่ทอดแม่เอออร่อยไหม อ่า เคยกินแล้ว เอา เดี๋ยวขอทานแบบนี้ก่อน เฮ้ยต้องกินกับข้าว
อ๋อ กินกับข้าว
อ่าข้าว
ที่จริงโต๊ะอาหาร
ไก่
วันนี้นะคะ กบก็เลยพาลูกสาวน้องมดจินะคะออกมาเปิดเขาก็เปิดช่องใหม่เลยมาแนะนำช่องน้องมดด้วยนะคะชื่อว่าช่องอะไรลูกบอกดิ
ตอนนี้มดเปิดช่องแล้วนะคะ ชื่อช่องโมมดมนหรือภาษาไทยเขียนว่ามดจิอามนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่แถวๆนี้นะคะให้ทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะกบฝากช่องของลูกสาวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นไก่ อะไรนะ พักคันยองอะไรสักอย่าง
ตักตักอะไรนะ
ยูไก่ทอด
อาหารฮ่องเต้ <laughs> เขาเรียกอาหารฮ่องเต้เคยดูหนังเกาหลีไหมฮ่องเต้เขาจะกินเห็นไหมจะมีชุดชุดกิน
อืม อืมอร่อยอ่ะ
อืม
มันแบบ
อร่อย ผักสดมาก
ที่พี่กวางเขาสั่งมากินนี่
เออเออ
อันนี้ขอได้เรื่อย
คือเขาเคยเขาเคยมากินแล้วนะ
อันนี้คืออะไรเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอไอ้จริงอ่ะ
ๆไม่ใช่ผัก
อ๋อ
ผัก
ผักอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะฟรี
คือ
อันเนาะ
อ๋อ อ๋อผักอย่างเดียวที่เป็นบุฟเฟ่ต์ไหนหยิบเอาเนื้อไม่ได้ลูกผักอ่ะ
อืม
นี่เราต้องกินผัก
ผักสวยมาก
ผักฟูผักสวยผักอร่อยมากเลย
อันนี้อร่อยอะรสชาติแบบเป็นไก่ทอดข้างนอกมันจะกรอบๆแล้วก็มีรสชาติแบบ spicy นิดๆหวานหน่อยๆแล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นชีสอ่ะอุ้ยแบบอร่อยละมุนมาก
เออมีชีสด้วย
อืม
เฮ้ย จานข้าว น่ารักมากเลยดูดิ ร้อนร้อนร้อนเฮ้ย
นี่พี่วางกินหลายรอบแล้วเหรอ
รอบเดียว
อ้าว
รอบสอง
อ๋อ
เออ
นี่ไก่
ถ่ายถ่ายตัวเองไปก่อนเนี่ยถ่ายออกรายการช่องตัวเองก่อน
เอ้ยมันไม่โฟกัสอะ ไม่เลิศเลย ต้องจิ้มไก่เหรอ เฮ้ยมันไม่โฟกัสนี่ไก่
ไม่ อ๋อ
อืม
เออพูดแบบ
อร่อยละมุนมากเราซุปแบบ ซุปหอมมาก อืม อร่อยต้องลองมากินกันค่ะ
เดี๋ยวต้องกินเนื้อปลาเหมือนชาบูนะคะ
อืม
ชาบูเป็นไทยเนื้อปลา
อืม
เออสวยได้แสงสีเสียงสว่างด้วยเนาะชาบูอะร้านมันสวย
อันนี้คือแบบ เป็นอารมณ์แบบมาม่าผัดแบบราเมงเกาหลีก็จะมีแบบมีชีสมีหมูแล้ว อันนี้อันนี้คือหมูหมูหรือไก่
มีทั้งหมูและไก่เนี่ย
ลองชิมดูหยิบ
และนี่คืออะไรต๊อกบงกิใช่ไหมที่พี่วางบอก
แป้งซอส
ต๊อกบงกิ มันคืออะไรอ่ะ
อืม
มันคืออะไรต๊อกบงกิ
เป็นเหมือนเป็นแบบ
มันเหรอ
แป้ง
เป็นแป้งค่ะเป็นแป้ง
อ๋อเป็นแป้งเออเหมือนเหมือนเส้นมันเหมือนเป็นเส้นมาม่าเลยนะเหมือนเส้นมาม่าเขามาผัดอ่ะ
เส้นราเมง
อืม
เส้นราเมงแล้วก็มีชีสโรยหน้าเป็นอาหารเกาหลี
อืม
วันนี้มากินอาหารเกาหลีอ่ะ
รสชาติคือแบบเผ็ดหน่อยๆเนาะ
อืม
เผ็ดหน่อยๆละมุนละมุนนิดนึงไม่เค็มมาก รสชาติถูกปากคนไทย
อืมเขาทำแบบมีรสชาติเผ็ดเลยเนาะสไปซี่
ใช่
แล้วกินกับผักอร่อยมาก
อืมต้องกินคู่กับผัก อันนี้เซตนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
อ้าว
พันสองอ่ะ
จริงปะเนี่ยพันสองเลยเหรอ
อันนี้เหรอ
นี่ทั้งชุดอ่ะแล้วก็สั่งเพิ่มสั่งกุ้งมาเพิ่ม
พันสอง อ้าว
กับ
ไหนกุ้งไหนกุ้งไหนมีกุ้ง
ข้าว มีหาดู
อ้าวจริงอ่ะมีกุ้งอยู่เหรอ
มีมี
ตายแล้ว
อ๋อธรรมดาไม่มีกุ้งอันนี้เพิ่มกุ้งอืม
ใช่ แล้วก็สั่งข้าวอันนี้มากิน นี่ไงกุ้ง
อ๋อนี่คือข้าว
หาดู
เดี๋ยวลองชิมข้าวเกาหลีดู เคยดูหนังเกาหลีไหมที่ว่าแบบพระราชาเขากินเขาจะกินกับช้อนนะกินกับตะเกียบสีเงินเพราะว่า เงินถ้าว่า พวก จังที่เขาทำอาหารเนี่ยใส่อาหารพิษมาฮะตะเกียบก็จะกลายเปลี่ยนสีเขาจะรู้ว่าอาหารนั้นมีพิษ
จังเลย
อ่า เคยดูหนังเรื่องแดจังกึมไหมคะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะค่ะ ตอนนั้นพวกพี่กวางมดก็ยังเด็กๆอยู่เลย
อ๋อมีกุ้งจริงๆด้วยนี่
นี่คือกุ้งนี้ต้องสั่งมาพิเศษใช่ไหมใช่ไหมลูกเออ
อืม มีข้าวด้วยนะเพิ่งเห็น
ข้าวอยู่ในนี้เลยเหรอ
นี่ข้าวใช่ข้าวปะ
ไม่เขาแบ่งโซนนั่นน่ะราเมงก็เป็นข้าว
อืม
อ๋อนี่มีข้าว อ๋อมันเป็นข้าวกับเส้นราเมงนะ วันนี้ดีมีคนเยอะนี่วันนี้วันศุกร์นะคะรถก็ติดเหมือนกันนะ
เออกิมจิก็อร่อย เอ้า เรามา บี ที เอส นะคะ
อืม
แต่ผักผักสดมาก นี่นี่เป็นชีส
ดูรายการอาหาร
อันนี้เป็นโอ้โห อุ้ยแบบน่ากินมาก ปกติเขาจะผัดให้เราดูนะ แต่ว่าวันนี้สาขานี้เขาไม่ได้ไม่ได้ผัดให้เราดูนะคะ
นี่ก็ดีนะมีสาหร่ายด้วยเนี่ยเขียวๆเนี่ย
น้ำซุปนี่อร่อย
ขอเพิ่มได้ไหมน้ำซุปเนี่ย
น้ำซุปนี่ก็ refill ปะ ไม่รู้อ่ะถามเลย
เอาถามผู้อื่นไง
น่าจะได้อะ
แล้วก็ไปทำที่ไหนร้านเขาอยู่ไหน เอาร้านอยู่ข้างในเหรอ
อ๋อครัวอยู่นู่น
อ๋อครัวอยู่นู่นแต่เขามาเช่าที่ข้างนอกนะคะ เทอร์มินอลก็ศูนย์ชั้นสี่เป็นศูนย์อาหารเยอะอะค่ะ เป็นเป็นศูนย์อาหารที่แบบเป็นของร้านร้านมีหลายร้านหลายยี่ห้อเลยค่ะตรงนี้ก็มียำแซ่บวันนั้นเราก็เคยไปกินมาแล้วค่ะยำแซ่บรู้สึกจะเป็นคลิปที่สามอะค่ะ
คลิปที่สองที่สามอ่ะ
คลิปที่สามคลิปที่สามคลิปที่สองชาบูค่ะที่ยอดคนดู ได้หนึ่งพันสามสี่นะคะ
ฝึกอ้อมไก่ไก่นี่ก็คือในนอกเซตปะหรือว่าในเซตอ๋อจริงเหรอ
มาเถอะ
เซตนี้ราคารวมๆกันเท่าไหร่นะประมาณพันสองนะกินได้ประมาณสามถึงสี่คนเลยเนี่ยเอาจริงเยอะมาก
อืม
อิ่มผักผักไปหมดแล้ว ไก่ อร่อยมากชอบไก่เวอร์ อร่อย
วันนี้วันศุกร์คนเขาก็เลิกงานก็มาหาของกินที่นี่เยอะเหมือนกันนะคะ
แต่วันนี้ทุกคนนอยอ่ะ
พี่กวางมาไง แล้วแบบอุ้ยมีมีชีสโอ้โหนี่มีชีสด้วยดูดิยาวเลยชีส
อืมมาที่
รีวิวชีส
อ่าไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาวันนี้
อ้าว เมื่อวานเนี่ยเขาบอกอยากจะชวนเขา
เอาจริงไหมเนี่ย
เออไหนเล่าเรื่องนั้นที่ว่าคนมาขอตังค์ดิลูก ขอเล่าเร็ว
ก็เดินกลับบ้านแล้วก็เจอคนมาขอตังค์
เขาขอที่ไหน
ก็ตรงข้างถนนอ่ะ
จริงเหรอ
แล้วเขาก็มาถามทางก่อน
อ่าอยู่ที่ไหนทำไง
อืม อ๋อเขาถามว่าไง
ก็ถัดบริษัทไปนิดนึงอ่ะ
อืมอืม
ถามทางไปขนส่งอะไรทุกอย่างนั่นแหละเขาก็มีมือถือแบตเหลือยี่สิบเขาบอกว่าลืม
อ๋อ
อืม
ของไว้ในรถ
อืม
แท็กซี่
อ้าวจริงเหรอ
แล้วก็มีบัตร
อ๋อ
เอ ที เอ็ม อยู่อะโทรไปอายัดแล้ว
เออ
อืม
อ๋อน่ะก็ให้เขาไป
แล้วเขาแต่งตัวไง
เขาบอกมาจากต่างจังหวัดก็แต่งแบบ ก็แบบคนต่างจังหวัดอะ
อืม
ไม่แล้วขอตังค์เขาพูดว่าไงนะ เขาบอกว่าจะไปไหนก็จะไปไปขึ้นแล้วไปหมอชิด
เออไปขนส่งอะไรเงี้ย
หมอชิดเปล่า
อืม
ไม่ใช่หมอชิตขนส่งเอกมัย
อ๋อเอกมัยเพราะว่าพี่วางทำงานแถวเพชรบุรีตัดใหม่ไงอ๋อ
นั่นแหละโอก็ให้ไปห้าสิบ
เออแล้วไง
เขาก็บอกว่าเนี่ยน้อยไปต้องไปต่อรถตู้อีกก็ให้ไปร้อยหนึ่ง
อืมอืม
ไม่ใช่ร้อยหนึ่งเขาบอกว่า ขอตังค์ไปซื้อน้ำด้วยได้ไหมก็ให้ไปร้อยยี่สิบ แล้วก็แลกเบอร์เอาไว้
ฮะ
เออเขาขอเบอร์ด้วยเหรอ
เปล่าพี่อะขอเบอร์เห็นเขามีโทรศัพท์ไง
อ่าอ่า
เออเออแล้วเขาให้เปล่า
ก็ให้ก็ลองยิงไปตรงนั้นแล้วก็
แล้ว
ก็โทร
ตอน
เขารับไหม
ได้
ประมาณสี่ห้าทุ่มก็โทรไปถามว่าถึงบ้านหรือยัง
อ๋อจริงเหรอมีความเป็นห่วง
อะไรเงี้ยเออแล้วก็น้องน้องเขาก็รับ
อืม เหรอ
อ๋อเป็นรุ่นน้องเหรอ
ไม่น้องของเขาอะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออรับแล้วเขาก็ไม่เคยโทรมาเลย เขาเคยโทรบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะโอนเงินมาคืนอะไรเงี้ยพาไปกินนู่นกิน
ฮะ
อ๋อ
นี่มา
อ่ะแล้วตอนนั้นเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะคือเขาเขาต้องกลับไปต่างจังหวัดเหรอหรือว่าเขาอยู่ที่กรุงเทพหรือยังไง
อ๋อ เขาไม่ได้พูดใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเห็นบอกว่า
อ๋อแต่ว่าเบอร์ที่ได้ไปก็คือเบอร์จริงใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเขาก็ไม่ได้หลอกพี่กวางหรอกเขาคงจะไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ
อืม ไม่ตอนแรกนึกว่าขอเบอร์จะทำอะไรจะโทรโทรไปทวงตังค์ไม่ได้เป็นห่วงว่าถึงยัง
เป็นห่วงไงว่าถึงบ้านหรือยังโอ้โหช่างเป็นคนถูกใจช่างมีมั่งเลยลูกสาว <laughs> ลูกแม่
คนดีประจำสองพันยี่สิบ
คนดี
อืม
เออ ทีนี้เขาก็ อ๋อก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงไปนู้นไปนี่เหรอจะมาทดแทนบุญคุณอ๋อ
อืม <laughs> ก็หายไปเลย
อืม
ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าเนี่ยเขามาขอเราขอตังค์เราก่อนที่ว่าจะวันเกิดเราใช่ไหมก็ถือว่าเราได้ทำบุญวันเกิดเราไปเลยใช่ไหมเพราะว่าบางครั้งวันเกิดเราก็ไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนใช่ไหมดีแล้วล่ะลูกเราให้เขาไปร้อยยี่สิบเดี๋ยวเราก็จะพาไปล้านสองค่ะ
นี่ อืม ใช่ เนาะแล้วเราไม่คิดเลยเขาอาจจะเดือดร้อนจริงๆก็ได้เนาะ
<laughs>
ใช่
อืม
ไม่คนเราถ้าแบบเขาไม่เดือดร้อนจริงเขาคงไม่กล้าขอเงินคนที่เราไม่รู้จักหรอกเนาะยังไงค่ะเราช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปนะคะสังคมก็จะได้ดีขึ้นไงคะ
อืม ยกระดับสังคมแม่กินต๊อกบงกี่อ่ะอันนี้คือต๊อก
ใช่ใช่
แม่ซอส
บงกี่ แม่กินยัง
อย่างนี้
ลองกินดิ
อ่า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 
อ่า
อืม
ไหนรีวิวดิเป็นไง
เออกินแล้วมันจะมันหนึบหนึบอ่ะ
อืม
ฮะ
หนึบหนึบเป็นแป้งแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อืมใช่ใช่ มันจะหนึบหนึบเหนียวเหนียวอ่ะมันเป็นแป้งฮะ
มีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบเหมือนขนมอะไรวะบ๊ะจ่างอ่ะ
มันเป็นแป้งอ่ะ เออใช่ใช่มันเหนียวเหนียวประมาณนั้นแหละ แต่ว่าผักเขาอร่อยมากกรอบมากเลย อ๋อ ผักนี่ขอได้ไม่อั้นใช่ป่ะ
อืม
อืม
มันทั้งหมด
ถามดูดิน้ำซุปขอได้ป่ะ เด็กเสิร์ฟอะไรหมดแล้วเนี่ย น้องมดบอกว่ากำลังหิวข้าวพอดีเมื่อกี้บ่นบ่นอยู่บนสถานีรถไฟฟ้า
เอา
อืม
ก็เราจะกินข้าวประมาณหกโมงไงคะที่บ้าน
อ่ะ เลยที่นี่นะเดินทางมาง่ายมาก บี ที เอส ลงสถานีอโศกถ้าเกิดว่า เอ็ม อาร์ ที ลงสุขุมวิท
อืม
อืมเดินทางสะดวกมาก Terminal Twenty One ยี่สิบเอ็ด เหมือนบ้านหลังที่สองคุณแม่นะคะ หลายคลิปแล้วเนี่ย Terminal Twenty One
ใกล้ๆบ้านรถร้านมาง่ายเลย
ฮะมีนี่ด้วยเหรอเนื้อ
หมู
วันก่อนก็มาถ่ายคลิปที่เนี่ยที่เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดก็ถูกราคาถูกมากเลยฟาสต์ฟู้ดที่เนี่ยเขาปิดยังไม่รู้เขาปิดยังลูก
ป่านนี้เหรอน่าจะยังมั้ง
อืม
สองสามทุ่มน่าจะปิด
กะหล่ำปรุงกะหล่ำปี มันหม้อชามใหญ่มากเลยเนี่ย หาร้อนยังเนี่ย
อ่ะแล้วพรุ่งนี้พี่มาไปไหนอ่ะ
ไม่บอก
อ้าว
อยากรู้ก็ไปดูในไอจี
เฮ้ยเฮ้ยไปกับใครเนี่ย
แน่นอน
นี่
แล้ว
เป็นกระทะเนี่ยดูเนี่ยหน้า
ใหญ่มาก
กระทะใหญ่มากกว่าหน้ากบอีกนะคะเนี่ยดูนะดูดิแม่ปูหน้าพี่กวางมาเนี่ย
ใหญ่กว่าหน้าอีก
กินสามคนแล้วเริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ย
เออนี่เรากินมันเริ่มอิ่มแล้ว
ไม่น่าสั่งเส้นเพิ่มเลย
อันนี้มันคือ มันคือไซส์อ๋อที่พี่วางสั่งเส้นเพิ่มเหรอ
อืม
อ๋อตายแล้ว
อ๋อก็สั่งเพิ่มหมดทุกอย่างเพิ่มหอยเพิ่มปลาหมึกเพิ่มเส้นเพิ่ม
ไม่ใช่เพิ่มเส้นกับเพิ่มกุ้ง
เพิ่มกุ้งอ่ะ
แล้วสั่งข้าวอย่างเงี้ยคือ
อ
อ๋อื
ม
กลัวไม่อิ่ม
อืม อืมเส้นกินกับเส้นอร่อยกว่านะ
อืม
เส้นเส้นราเมงใช่ไหมอร่อยดี
อืม ใช่มันเข้ากับเครื่องมันเลย
<laughs> ผักหมดแล้ว
อืม อืม
ไม่ไม่หรอ
อืมแล้วว่าเหมือนแม่เล่าให้ฟังว่ารถรถล้มเหรอ
อะไรไม่ล้มเกือบโดนคน
อ้าว
ใครชนอ่ะเอามันเขาจะมาชนน้องพี่วางเหรอ
ที่ไหน
อืมอะไรเนี่ย
ไม่เขาขับมายังไงอ่ะ
อันนี้ค่ะหัวไชเท้าดอง
นี่อะไรกิมจิเหรอมีแต่ผักผักดองเหรอแล้วนะใช่ป่ะมีแต่ผักเนาะ
ผักกาดไงผักกาดดอง
นี่มีหมูชิ้นอ่ะ
เออแต่ว่ามันอร่อยนะ
นี่นี่มีกระดูกหมู
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ยมีลูกคอยบริการด้วยอีกค่ะสมกับที่อุ้มท้องมาเก้าเดือนค่ะ
เนี่ยมีอีกอ่ะ กินเข้าไป
อืม
เคยกินไหมเนี่ย
น้ำซุปน้ำเอ้ยเขาเรียกอะไรนะกิมจิ
ตอนนี้นะคะก็ออกมาซื้อเค้กให้พี่กวาง นี่ได้แล้วน่ารักมากเลย เดี๋ยวไปหาซื้อเทียนก่อน จะได้นางจะได้เป่าเทียน birthday ปีนี้จะได้ไม่งอนได้เป่าเค้กแล้วไปกันค่ะ นี่ได้มาแล้วเค้กพี่กวางไปเดี๋ยวไปให้พี่กวางกัน ไปเร็ว ตึง
ไม่เปิดฝาเหรอ
ตึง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  เฮ้ยนี่ไง Happy birthday to you
เค้กสิบบาทปะเนี่ย
Happy birthday to you
ออกไป
อุ๊ย
เอา
เย้
ขอให้พี่กวางมีความสุขมากๆนะคะได้ก้าวหน้าเลยเลยนะคะได้เป็นหัวหน้าคนเลยๆตามที่ใจมุ่งหวังนะคะได้เป็นได้ย้ายหน้าที่การงานนะลูกนะ เอา กลับตา
เอาเสร็จแล้วกินแล้ว ตรงเนี้ย
วันเกิดพี่กวางนะคะปีนี้ ได้เป็น
ไหน ปอนปอนเจ้าภาพก่อน
บอลบอลบอลนะครับ อามขอให้มีความสุขนะคะลูกเจี๊ยบเอาหอมก่อนหอมแก้มก่อนเร็ว
งาม
ไม่เอาสยอง
ๆไม่ได้
อุ้ย
นี่คือจูบของแม่นะคะ
เรื่องหวานมากเลยเด้อ
ไหนขอกินหน่อย
หวานมากเลย
แม่น้ำมดกินด้วย
จะคายเลย
แม่น้ำมดกินด้วยงาบอ่า <laughs> ไหนแม่ลองชิมดูอร่อยเปล่า วางพูดด้วยว่าขอบคุณนะคะ
นี่แหละพูด
เอา วันนี้ลูกก็มาทดแทนบุญคุณนะด้วยอาหารเกาหลีนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะช่วย ดูให้จบคลิปนะคะหรือว่าห้านาทีก่อนนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กระดิ่ง
ให้ช่องมาดามกบชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ และอย่าลืมติดตามช่องน้องมดจิอามนด้วยนะคะ
โมมดมนมดจิอามน